ครับ ขออนุญาตผีไฮ่ผีนา ผีป่าผีดงเนาะ ตะกี้ที่มาลักเห็ดของบ่าวมีอยู่นำป่านี่แหละพี่น้อง แล้วก็มาลักใส่เห็ดอยู่นาบ่าวมีอีก มันแปลว่าจั่งใดพี่น้อง โอ้ เอาก้ามาสามบ่ ก้าก็มีเพิ่นสิสามพี่น้อง พุ้นน่ะปลาบ่อน เจ้าก็มาใส่ก่อนข่อยคักดีเนาะ ตะกี้ได้เหยื่อหยังล่ะครับ โอ้ อาจจะไปหาใส่คือได้ขี้ไก่เดือน ข่อยไปหาพริกเพชรดินข่อยคือบ่ได้
เอาอยู่บ้าน
เป็นเหยื่อขี้ไก่เดือนแม่นบ่
ครับ
เฮ็ดจั่งใดก็ถืกพี่น้อง บ่าวมีว่าปลาค่อตัวทอไอ้นิ้วเท้าเฮานี่เนาะครับเนาะ นี่ ใส่เหยื่อ โอ้ ใส่ประมาณนี้บ่ โอ้โห ดิ้นแนวๆ อยู่นี่พี่น้อง เบิ่ง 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 เห็นบ่นี่
ไอ้มันแข็ง มันเสียบตรงบ่ได้
เอา ไป ลุย หมายจริงๆ บ่าวมีสิมาซ้ำกบอยู่ แต่ว่าเลยตนตัวน้อยอยู่ อ่ะ บรรยากาศแนวนี้ใส่เบ็ดจักหน่อยก็ยามสิอยู่ดน สิอยู่ท่ายามดนอยู่บ่ครับ
ใส่แล้วก็พักหนึ่ง
ใส่แล้วก็พักหนึ่ง หมายถึงสิไปพักอยู่เฮือนหรือสิพักท่าอยู่นี่ ฮะ
อยู่นี่แหละ
เอาจะบ่เมื่อยซ้ำบ่ กับไปพักอยู่เฮือนอยู่ใดก็ได้ตั๊ว มันเมื่อย มันบ่มีผู้ใดมาลักยามดอก
พอดเมียนเด้
พอดเมียบ่ โอ้ยเนาะ
พอดมันก็หลอนเบิดเนาะ
บ่ ข่อยย้านเจ้าเมียเจ้าม้อย ไปพักไปใดเจ้าก็กลับมายามเจ้าข้าวก็ได้ดอก ทางนี้ผู้กองอีเขาสิเบิ่งให้ดอก สูตรการใส่ไปแนวใดดอก คือบรรณสร้างคือว่าเจ้าใส่เบ็ดแปลกกว่าหมู่ก็ ใส่จมหลังหนึ่ง ใส่จมหลังหนึ่ง ใส่ลอยหลังหนึ่งแม่นบ่ เป็นสูตรแม่นบ่นี่
มันกินแบบไหนก็ใส่แบบนั้น
มันกินแบบใดใส่แบบนั้นพี่น้อง
มันกิน
ขี้ไก่เดือนงามๆ
ต่ำก็ใส่ต่ำ มันกินสูงก็เอาขึ้นสูง
มันกินสูงก็เอาขึ้นสูง โอ้ โอ้ แล้วก็เสียบ เดี๋ยว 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 อ้าว ข่อยคือบ่ได้เสียบคือเจ้าว่าเนี่ย โอ้ แบบนี้มันจั่งหลอนยากแม่นบ่
คือกัน
แม่นบ่ยัน ปลาไหลเด้พี่น้อง ตาเก้าใหม่นี่ จัดไป โอ้ย มันก็ฮู้ทางยามเอาเหลียพี่น้อง ปลาควันกระดอกกระเดียเนาะ นี่ ถืกปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ากบนี่ ข่อยขออนุญาต ข่อยขอใส่เองซะเด้อกบนะ ครับ
เจ้าเห็นผีบ่
บ่เห็น แม่นอีหยังล่ะพี่น้อง ทีมงานเฮาพุ้น โอ้ย ได้ฮอดอาวุธจักสิเอามาหยัง
เอามาเฮ็ดข้อย
เออ มาหยังก่อครับ มาเบิ่งรถแรง โอ้ย เนาะ กูชิวหลายเด้พุ้น เอาไป ทีมงานเด็กน้อยเฮา ใหญ่ขึ้นมาก็สิจับเป็นทีมงานให้เบิดนั่นล่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง กับไม้นี่ แล้วเฮาสิไปใส่ไสอีก ตะกี้ ไฮ่นั่นแล้วก็พุ้นเนาะ เดี๋ยวนำกันไป มันกินมันบ่ทันกิน <laughs> น้ำลายไหล ขออภัยครับ ขี้ไก่เดือนเด้ มันสิถืกไวเท่านี้ พี่น้อง เดี๋ยว อย่าฟ้าวไปสูนคำ กินแล้วพี่น้อง ใจเย็นๆ นี่ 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 เห็นพี่น้อง โอ้ย อย่าฟ้าวคำ โอ้ย บ่อยู่แต่จิ เออ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อย่าไปเฝ้าเบ็ดแล้ว โอ้ย ใส่หลุมดีที่สุด ใส่ลำๆ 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 ติดดิน ติดดิน เบ็ดเบอร์ใดเดี๋ยวนี้ โอ้ เบ็ดบ้องแม่นวะ โอ้ เบ็ดบ้อง เบ็ดบ้อง คันงามๆ ใส่ซ้ำนี่ละพอดี เอ็นน้อยๆ นี่ ใส่พอดี พอดีพี่น้อง ครับ เหลือเสียบ่พี่น้อง ร้อนล่ะ คันแบบนี้ก็เสียบตายขึ้น คันแนวนี่ เอาใส่กันเห็นๆ พี่น้องผม ใส่กันเห็นๆ เลย อ่ะ ร้อนแล้วพะนะ อ้าว เป็นหมายที่สอง เป็นสาที่สอง ติดหนทาง ใส่แล้วก็เมียเซามีแฮงมีไดอยู่เฮียนพุ้นล่ะ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวบ่าวมีดูแลให้ บ่ต้องย้าน หลังจากใส่นี่แล้วจักสี่ห้าหลังพี่น้อง เฮาก็สิมาใส่นี่อีก ประเด็นคือย่านแฉมายามนั่นแหละ ไอ้ถืกปลาบ่ย่านเด้พี่น้อง อ่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องผม คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ นี่ละ เดี๋ยวเจอกัน ปิดบ่ทันได้ เดี๋ยวตะกี้เจอกันตอนคลิปมาลักเจีย เอ้ย บ่แม่น เจอกันตอนคลิปที่มายามกับไอ้ตาจิเนาะพี่น้องเนาะ เซียนเบ็ดของเฮา เดี๋ยวเจอกันพี่น้องผม ตาบ่ดีว่าซั่น โอ้ เพิ่นเสียบขี้ไก่เดือนแบบล่องๆ ตัวนี้ โอ้ บ่ธรรมดา
เก่งกว่าข่อยหลาย
บ่ ผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ พี่น้องกำลังอยู่กับบ่าวมี แล้วก็ช่องอีสานบ้านข่อยเอง แล้วก็บุญมีซิตี้ <sighs> เฮาสิมาหยังติ <laughs> บ่าวมีบอกแล้ว มื้อวานยามมื้อแลงเฮาใส่เบ็ดกับช่างจิแม่นบ่ ตี 3 พุ้นน่ะ เสียงกบหลีดหลิงเล่ไล่ เพาะพิงสะดุดหูเหลือเกิน ช่างจิยังบ่ทันลุกแน่นอน เฮาสิพามาลอย บ่แม่น สิพามาเบิ่งเบ็ดช่างจิก่อน คันถืกเฮาก็สิปลดไว้ให้ลาว คันถืกเฮาสิเก็บไว้ให้ลาว ย้านมันหลุดมันใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปเบิ่งกันเลยว่า ที่มื้อวานบ่าวมีใส่กับบริเวณนี้ กับช่างจิใส่บริเวณนี้ เห็นบ่นี่ นี่ หม่องหน้าหมายหน้าโรงพักฮ้างนี่ กกพอกใหญ่นี่ หม่องนี่เป็นหมายแรกที่เฮาใส่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งกันเลย ว่าหลังแรกบ่าวมีเห็นเพิ่นปักอยู่นี่แม่นบ่ล่ะ เฮาสิยามไปฮอดพุ้นเลย ข้างโรงพยาบาลพุ้นเลย ลองเบิ่งตี้กับบ่าวมี เพิ่นปักอยู่นี่หลัง เอ้า อุ้ย เบ็ดเสียเลยพี่น้อง ปักอยู่นี่ครับ บ่เห็นเบ็ดแล้ว เอาไปใส่วะ หลังที่สองกันต่อ เพราะว่าเราต้องฟ้าวยาม เดี๋ยวตะจิมา หลังที่สองเป็นจังไดพี่น้อง เอา เฮ้ย หลังที่สามเลยพี่น้อง หน้าท่อ หน้าท่อ เอา เฮ้ย ไปใส่วะ เฮ้ย หลังที่สี่ที่ห้าบ่เห็นเลยพี่น้อง เอา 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 บ่เห็นจักคันเลยกูบาด ผู้ใดมาลักเบ็ดวะ ไปทางพุ่นต่อ กูสามาก่อนหมู่ ไปทางพี้ เอ๊ะ ผู้ใดมาลักเบ็ดช่างจิวะ มาหม่องนี้บาดนี่ แปลกๆ แล้ววะ แปลกๆ แล้ววะ อยู่นี่หลังหนึ่ง บ่พ้อ บ่พ้อ อยู่นี่อีกหลังหนึ่งบ่พ้อ สองหลัง อยู่นี่มีสองหลัง มีหม่องนี้ ข้างไอ้มัดก้านี่ ข้างมัดก้า อยู่นี่อีกหลังหนึ่งบ่พ้อ ผู้ใดมาลักยามเบ็ดวะ เอาไปพร้อมวะนี่นะ คือโพดแท้วะ ว้าย อุตส่าห์สิมาเบิ่งให้ช่างจิก่อน บ่เห็นว่ะพี่น้อง บ่มีเลย อยู่นำหมู่นี่ก็บ่มีพี่น้อง มีฮอยเกี่ยวกอเข้าพร้อมหลังนี่ แต่ว่าเสีย เห็นบ่นั่น กอเข้าหัก แสดงว่ามันถืกแล้ว มันมีคนเอาไป มีคนเอาไป ไปฝั่งนั้น ผู้ใดวะมาเอา โคตรงงเลย แต่ว่าคันเอามันคือสิเอาคู่หลังวะ โอ้ย เจ็บปวดเด้ หลังอยู่นี่ก็บ่มี ข้างมัดก้าน่ะ บ่มีเลย อยู่หน้าท่อก็บ่มี มีอีกหลังหนึ่งอยู่หน้าท่อที่ใส่ นี่ปักไว้หม่อง ก็บ่มีคือกัน ผู้ใดคือบังอาจแท้วะ เบิ่ง แล่นเร็วๆ แล่นเร็วๆ เดี๋ยวช่างจิมา บ่มีอีก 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 บ่มี บ่มีจักคันเลยพี่น้อง น่าสงสัยพี่น้องว่าอิหยังเกิดขึ้น มีฮอยถืก บ่มีเบ็ด แล้วก็บ่เห็นจักหลังเลย เบ็ด 30 กว่าหลัง แปลกๆ ว่ะ หรือว่าช่างจิมากู้แล้ววะ ฟ้าวหนี ฟ้าวหนี บ่มีหยังเกิดขึ้นกับบ่าวมีเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อิหยังว่าเบ็ดเสียไปคู่หลังเลย เอา บ่าวมีบ่ฮู้บ่ยอมพี่น้อง อยากฮู้ว่า ผู้ใดมาลักเบ็ดหรือว่ามาลักยามของลาวนั่นนะ ของช่างจิ หรือช่างจิมากู้ไปบ่ฮู้ เอาคุณแม่ตั้งแต่มายามมื้อเช้านี่เห็นผู้ใดมากู้เบ็ดบ่
บ่ บ่เห็น
บ่เห็น แล้วคุณแม่มาเฮ็ดหยังนี่
มาสามข้าวให้แม่นายก
มาสามข้าวให้แม่นายก อันที่เป็นว่างๆ เวิ้งๆ นี่บ่
จ้า จ้า
เอา สามกะสิพุ่น บ่เห็นผู้ใดมาเลยแม่นบ่ยามมื้อเช้านี่ แต่เช้า บ่เห็น แปลว่าเบ็ดเซียนจิหาย บ่าวมีเครียดแทนแต่เดียว บ่าวมีอุตส่าห์มาแต่เดิกๆ กะว่าสิมาลัก ไอ้บ่แม่น กะว่าสิมาเบิ่งให้ลาว ย้านปลาลาวหลุด เพราะว่ามันเป็นตาถืกดีล่ะ คันถืกบ่าวมีกะสิอันปลดเอาไปให้ลาว แล้วแม่นผู้ใดมาเอาไป แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือจั่งลาวยามแล้วลาวเอาไปรอบเดิกโลดเนาะ จะว่าบ่คุณแม่ เบ็ดเสียไปไสวะ ข้องใจ มันเป็นตาถืกดี มันมีฮอยถืกพร้อมนั่นแหม กว่าเขาก็เป็นมูนๆ นำอยู่นั่นน่ะ เออ มันเสียไปไสพี่น้อง น้ำหมู่นี่บ่าวมีหาคักแล้ว เห็นบ่ที่บ่าวมีมาประมาณตี 3 น่ะ บ่เห็นแล้ว เอาสามไปผู้สามนั่นน่ะ เบ็ดเสียคู่หลังแล้วครับ บ่าวมีก็ไปเบิ่งแล้ว สองสามไฮ่ทางพุ้น ก็บ่มีจักหลังแหม เจ็บปวดเด้ ช่างจินี่ เฮ็ดเส้นกูแท้วะ ก็คันแม่นช่างจิกู้ไปก็บ่าวมีคิดว่าใส่แล้วกู้ไปก็บ่เกินเที่ยงคืน ก็คันตามภาษาเซียนเขาเอิ้นว่าใส่แล้วกู้เลย เพราะว่ามันใกล้หนทาง ย้านคนมาลักเอา มาลักยามมาใดน่ะนะ มันเป็นภาษาเซียนเขาสิฮู้กันดี เขาก็กู้ไปนำ ได้ปลาเขาเอาไปนำ คันซั่นเบ็ดเสียปลาเสียพี่น้อง เออ บ่าวมีก็เป็นห่วง เอาซ้ำนี่ล่ะคุณแม่ แสดงว่าคุณแม่บ่เห็นผู้ใดมาเนาะ บ่เห็น ขอบคุณครับ เซียนจิเนาะ เซียนจิ